ค่ะ อันนี้เป็นระเบียงห้อง Family Suite Ocean View นะคะโอ้ระเบียงกว้างมาก ๆ เลยค่ะ กว้างไหมคะป๊าป๊า
Terrace
Terrace นะคะ
กว้างมาก
นี่
เยี่ยมมาก
จะเห็นวิวทะเลแบบสุดๆ เยี่ยมมากอะมามะเดี๋ยวๆสวัสดีค่ะ เรารีวิวห้อง Family Suite Ocean View ของโรงแรม The Sanctuary Pratamnak Pattaya นะคะ เป็นห้อง room type ที่สูงที่สุดของโรงแรมดูว่าเป็นยังไงกัน ล็อกนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเป็นส่วนของตู้นะคะ ตู้รองเท้าก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งใหญ่มากเลยนะคะ ส่วนห้องรับแขกอันนี้เป็นห้อง Baby Room นะคะ ห้องเตียง bunk bed 2ชั้นสำหรับลูกนะคะ2คนนะ เป็นห้อง Family จริงๆ เป็นยังไงคะป๊าป๊ามามาห้องสบายไหมคะ
สบายค่ะ กว้างขวางค่ะ
ห้องอันนี้จะเป็นห้องโซนห้องรับแขกนะคะ จะแบบ
กว้างขวางมาก
กว้างขวางมากนะคะ แล้วเปิดประตูไปที่วิวสวยสุดๆเลยก็คือตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนะคะนี่ห้อง จะเห็นวิวทะเลแบบเต็มตามากเลยนะคะ วิวสวยสวยกว่าในกล้องอีกวิวสวยจริงๆนะคะ จะเห็นวิวทะเลแบบจัดเต็มนะคะ มันจะแพนกล้องช้าๆ ตรงนี้จะเป็นบาโคนี่ที่แบบใหญ่มาก เป็นบาโคนี่ใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มาก ก็มาที่เตียงเรานะคะ เตียงนี้ตกแต่งแบบ Modern Luxury นะคะ สวยงามอลังการนะคะ ฝั่งมุมนี้ก็ยังเห็นทะเลอยู่ จากหัวเตียงฝั่งนี้นะคะ เห็นทะเลแบบไกลๆหน่อยนะดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำแบบมีอ่างจากุชชี่นะคะ ตรงนี้แล้วก็ทุกส่วนจะเป็นหินอ่อนอิตาลีหมดเลยนะคะ นี่มีโซน shower นะคะ แล้วก็โซนนะคะชักโครก shower จะแยกกันเป็นโซนเปียกโซนแห้ง ไฮไลท์ก็คือเราแช่จากุชชี่ตรงนี้ถ้าเราเปิดมูลี่เราก็จะเห็นทะเลแบบพาโนรามาเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะมาพักผ่อนที่ Sanctuary Pratamnak Pattaya ค่ะ จบที่ภาพที่หัวเตียงเนาะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ มีหนุ่มหล่อยืนอยู่กับวิวทะเลพาโนรามานะคะป๊าป๊าน้องเฟิร์นเอง นี่เราให้เห็นวิว นี่คือวิวทะเลจากปลายเตียงนะคะ เห็นทะเลแบบว่า
พาโนรามา
พาโนรามามากเลยนะ
มาก
เห็นทะเลแบบกว้างไกลมากเลยใช่ไหมคะป๊าป๊าเป็นไงบ้างคะป๊าป๊า
ก็ดีครับมีความสุข สนุกสนาน
<laughs>
ทะเลก็สวย
ทะเลสวย รู้สึกทะเลจะเห็นกว้างกว่าที่ศรีพันวาอีก
ลมแรงมาก
เห็นแบบทะเลเป็นมุมกว้างๆเลยอะตอนไปศรีพันวาที่ยังเป็นมุม
ลมแรงมากๆอากาศดีมากครับ
ลมแรงค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ บ๊ายบาย
มาพัก เรามาพักกันเยอะๆ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ